อ่อนอยู่บ้านเมืองไหล พอถึงเมืองแล้ว
ไหมอร่อยไหม
ค่ะ
จิกกุง
จิกกุงทอดกรอบ
อืม
How you see Say it.
อร่อยค่ะ จิกกุง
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 จิกกุง Thank you พดยัน
แม่นกใส่แปดจ้างสารตัวกาก็แม่นวันนี้ปัญญา
ตำพริกกะปิ
แล้วมีกับพี่เพชรน้อยนะคะ
เอาเพชรหน่อย
แม่ครัวสวย
สวัสดีเจ้า วันนี้ตีรอคอยก็มาถึงแล้วเจ้าวันสู่ขวัญน้องกับไอ้แบรดเนาะมีเวลาเกียมตัวน้อยเดียวนะหนึ่งติดนะเจ้าก็ครอบครัวไอ้แบรดก็บ่ได้มาเพราะว่ามันฉุกละหุกลำไปเอกะเจ้าก็ดีใจที่ว่ากูคนมาช่วยนะเจ้าตึงป้อบ้านแม่บ้านเนาะแม่ครัวอ่าป้าบ้านก็มาช่วยกันกางเต็นท์นะเจ้าแม่แม่ครัวมาตั้งแต่ตีสาม <laughs> วันดาก็มากันนักขนาดเจ้ามาเขี่ยบ่กุ้มน้องมาเก็บในสวนเนาะเอ่อวันนี้น้องก็ตื่นตีสามเหมือนกันนะเจ้าก็มาแต่งตัวคนเดียวนะเจ้าบ่มีช่างนะ <laughs> ทำผมแต่งหน้าคนเดียวแต่ว่าแต่งตัวนี่อีแม่มาช่วยเจ้าใส่ซิ่นบ่ถูก <laughs> บ่งามอีแม่ก็มาช่วยใส่ฮื้อใส่สบายนะเจ้าอันนี้ก็เฮาก็ยากกันแบบง่ายๆนะเจ้าบ่แฟนซีเนาะบ่อันอะหยังมากเนาะไอ้แบรดเปิ้นอยากจะเน้นจะเห็นความเป็นบ้านๆเฮานะเจ้าว่าเออบ้านเฮาเปิ้นสู่ขวัญกันยังใดอะกะที่จริงเดี๋ยวอันปีหน้าเฮาจะจัดแหมนะเจ้าตอนที่ครอบครัวไอ้แบดมาเนาะรอบนี้ก็คือจัดไปก่อนเนี่ยกะ <laughs> อา ก็อีปออีแม่ก็ตื่นเจ้านะเจ้าตื่นเต้นเหมือนกันกุคนเลยไผได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะเจ้าก็จะหันว่าเฮาเกียมบายศรีไว้ตั้งแต่วันดาละดอกไม้ก็ยังสดชื่นอยู่เจ้าอ่ามาเจ้ามาก็อีปอก็มาเกียมอันพายมัดแขนอะหยังไว้อะเจ้าอันนี้ปออาจารย์เปิ้นก็มาเนาะเฮาก็ทำพิธีแบบเมียงๆเฮาเนี่ยเจ้าบ่มีผ้าฉากบ่มีอะหยังสักอย่างเลยเจ้าเอาง่ายๆว่านะเจ้าเนาะไอ้แบรดก็ประทับใจว่าอ่าบ่เคยเข้าพิธีจะอี้กำเตื้ออันนี้เป็นครั้งแรกเลยม่วนเจ้า
ชิงเอาแต่งแก้วพระเจ้าภาพแพ้แล้วผู้อิคนมาน ก็แม่นในวันนี้แม่นกใส่แปดจ้างสารตัวกาก็แม่นวันนี้ปัญญากุศลาได้นางหนุ่มเนาภาวะวดี
ไอ้แบรดก็ใครฮื้อตีบ้านได้หันตัวเอกะว่าเฮาเนี่ยพิธียังได้พ้องเนี่ยเจ้าก็เลยถ่ายทอดสดนะเจ้าเนาะตึงป่อแม่ปี้น้องนะเจ้าเปื้อนอ่าป้ออุ้ยแม่อุ้ยนะเจ้าตีปุ้นตีอเมริกาเปิ้นก็หันเนาะว่าเฮาเนี่ยจะใดเปิ้นก็ดีใจเนาะเปิ้นเพราะว่าเปิ้นก็บ่เคยหันพิธีที่เฮาเนี่ยจะอี้นะเจ้าเป็นของล้านนาเป็นของคนเมืองของเฮาเนาะน้องก็อยากจะอนุรักษ์ไว้นะเจ้าเฮาก็บ่ได้อยากจะมีงานแต่งใหญ่ๆแฟนซีแขกหนักๆอี้นะบ่ต้องการเลยเจ้าขนาดดอกไม้ตกแต่งหยังก็บ่มีนะเจ้าเพราะว่าเฮาก็ใคร่ให้มันเป็นแบบธรรมดามากที่สุดใคร่ให้กุคนมาได้ อันได้กินได้ม่วนด้วยกันเนี่ยก็ปอละเจ้า อันนี้ก็เป็นอ่าขั้นตอนของการผูกข้อมือนะเจ้าเนาะอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เปิ้นก็มาฮื้อปอนเนี่ยก็น้องก็จะเป็นคนที่แปลให้อ้ายแบรดฟังนะเจ้า ว่าเปิ้นอู้ว่าจะใดพ่องเนี่ยกะเปิ้นก็จะได้เข้าใจนะเจ้า ที่จริงสองคนก็ตั้งใจว่าแขกของเราก็จะมีกะญาติแล้วก็มีอ่าเปี้ยนป้อเปี้ยนแม่แล้วก็คนหิมบ้านนะเจ้า ก็บ่คิดว่าจะหนักขนาดนี้เนาะบ่บ่ได้ต้องการให้เปิ้นใส่ซองนะเจ้าคิดว่ามาม่วนงันสันเล้าด้วยกันมากินด้วยกันมาร้องรำทำเพลงด้วยกันมาอี้ก็ดีใจละเจ้าเนาะหันคนเฒ่าคนแก่เปิ้นม่วนเปิ้นเต้นเนาะแล้วก็ใคร่หัวด้วยกันอู้กันนี่นะเจ้าก็เป็นความสุขที่อธิบายบ่ได้แล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจที่ว่ามันจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปเลยเจ้า ก็เป็นความฝันในวัยละอ่อนของน้องเลยเจ้าว่าวันหนึ่งจะได้แต่งงานเนี่ยกะวันนี้ความฝันเป็นจริงละ <laughs> อันนี้ก็หลังจากที่อ่าผูกข้อมือแล้วนะเจ้าคนเฒ่าคนแก่ก็ปาเข้าห้องหอ ตอนแรกก็คิดว่าบ่ต้องยากก็ได้บ่ต้องมีพิธีขนาดนี้ก็ได้เนาะแม่ว่าบ่ได้บ่ได้ <laughs> คือมันมีเหียเนาะอันนี้ก็เตะเอาอันฝ้ายออกไอ้กะเนี่ยละซองเราก็
เอานั่งให้นั่ง เออหันหน้าเข้าหากัน เออ
อ่า you face me.
หันหน้าเออ เออ เนี่ยเออ เออ เอาละเนาะพาหู อ่า happy happy เนอะ Congratulations เออเสร็จพิธีนะ สุดยอดละสุดยอดละ
ขอบคุณเจ้าแม่ออส
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ไปไปต้นไปแอวไปต้นไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ I promise to take care of Krisna. I love her so much, and I can't wait to spend the rest of my life with her.
ไอแบรนด์ฮักน้องกฤษณาแล้วก็อยากจะอยู่กับน้องตลอดไปเจ้า
ขอบคุณครับ
หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะเจ้าสองคนก็ตรงมาที่ห้องครัวเลยเจ้าเพราะว่ารู้ว่าแม่ครัวเนี่ยการหนัก ตั้งแต่ตีสามแล้วเจ้าอ้าแล้วก็บ่หยุดเลยเนาะวันนี้เราก็มียำปลาดุกฟู มียำวุ้นเส้นนะเจ้า แกงอ่อมมีหยังแหมแกงฮังเลน้ำเงี้ยว แกงเขียวหวานนะเจ้าหลายอย่างเลย มีกระเพาะปลาน้ำพริกกะปิลาบจีนนะเจ้ารวมๆแล้วก็จะเจ็ดแปดอย่างพุ่นเจ้า
ไป ไปต้นไปแอวไปต้นไปแอวจังหวัดเชียงราย Thank you พุทยัน จน
น้องแมวมันนี้ยังอยู่เลยเนาะ คลิปนี้ก็ยาวเลยเจ้า ซาวนาทีปลาย น้องก็อยากจะเก็บทุกอย่างเลยลงไปในคลิปนี้ เพื่อว่าวันหน้าวันตานะเจ้า แหมสิบปีซาวปีก็จะได้มาอวดลูกว่าเฮายะจะได้พ่องเนี่ยกะ ก็ดีใจขนาดเจ้า ตึงอีป่อตึงอีแม่เนาะ ถึงแม้ว่าแบบบ่ได้พักเลยนะ แข้งปะจะล่อนนี่พอ เออ คนนั้นก็ฮ้อง คนนี้ก็ฮ้องเนี่ยกะ แล้วก็ไอ้แบรดดื่มค่อนข้างเยอะนะเจ้าวันนี้เนาะ โบกสะเลหลายรอบหลายสะเลละ แต่ก็ยังสู้ไหวอยู่นะเจ้า เอ่อ ได้ของขวัญได้ซองนะขนาดเลย อันนี้ก็เป็นของขวัญจากหลานบ่าวนะเจ้า เขียนจดหมายวาดรูปมาให้พร้อม น่าฮักขนาดเลยเจ้า จื่อน้องปายเจ้ามาจากอำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะเจ้า ก็ดีใจเจ้าที่อันบ้านน้องปายเปิ้นก็เนี่ยเป็นเสื้อผ้ากะเหรี่ยงนะเจ้า ก็ อ่า เปิ้นก็ฮื้อมาเป็นสอง สองตัวเลยของไอ้แบรดหนึ่งตัวของน้องหนึ่งตัวนะเจ้า เป็นเดรสนะเจ้าเนาะ ผ้านุ่มเหมาะขนาดเลย เป็นเสื้อผ้าที่ทำด้วยมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ้า เนี่ย ก็ไอ้แบรดประทับใจเจ้าว่าบ่คิดว่า อ่า งานของเราจะมีคนมานักขนาดนี้ จะเห็นความสำคัญแล้วก็กุคนก็ช่วยเหลือกันนักขนาดเลยเจ้า แล้วก็มีคนสำคัญแหมคนหนึ่งนะเจ้า จื่อน้าตาเนาะ น้าตาก็เป็นลูกจ้างน้องนะเจ้า แล้วก็เป็นเหมือนคนดูแลเราสองคนเตยเนาะ น้าตาก็ยะการนักเจ้า ตึงในห้องครัวแล้วก็อันหน้าบ้านตวยนะเจ้า ช่วยรับแขกตวย
So many shots. Oh my gosh. Now, John.
ด้วย
ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้มีความสุขความสุข
Uh, ความสุข ความสุข I am so ready for น้ำเงี้ยว I've had like probably ten shots now. สิบ สิบ บ็อกซ์เลยเอ่อหิวมากๆครับน้ำเงี้ยว บนนุ่ง
น้องสังเกตหันว่าไอ้แบรดเริ่มหน้าซีดนะเจ้า น้องก็บ่อยากให้แกเป็นลมเนาะ เพราะว่าวันดานี่เป็นลมไปแล้วหนึ่งรอบนะเจ้า เป็น heat stroke นะเจ้า ร้อนล่ำแล้วก็กินน้ำน้อย แล้วก็ อ่า เวลาเรามีงานจะเอี้ย เราจะตื่นเต้นเนาะ เราตื่นเต้น อ่า หัวใจเราก็เต้น เต้นเร็วกว่าปกตินะเจ้า ก็ใช้พลังงานเยอะกว่า แล้วยิ่งกินน้ำน้อย กินอาหารน้อยเนี่ย มันก็จะยะให้เราเป็นลม บวกกับอากาศร้อนบ้านเราเนาะ ก็เลยว่ากลัวไอ้แบรดจะเป็นลมแหมแม่เจ้า ก็เลยให้ยั้งก่อน พักผ่อนก่อนสักหน่อย เดี๋ยวก่อยเดี๋ยวก่อยไปต้อนรับแขกต่อนะเจ้าเอ่อยังดื่มไปก่อนเนาะเพราะว่าดื่มไปค่อนข้างหนักเดี๋ยวก็จะบ่ไหวอะกะเอ่ออันนี้เปื้อนน้องนะเจ้าอ้อยเนาะอ้อยก็มาลูกเจียงฮายมาโอ้ยดีใจขนาดบ่ก้องบอกแม่ว่าครอบครัวไอ้แบรดเปิ้นจะฮื้อจัดจะอี้แหมรอปีหน้าแม่ว่า บ่ไหวเน้อปอละบอยว่าแข่งบ่จะล่อนนอกจากมีอาหารหลายอย่างแล้วนะเจ้าวันนี้ก็มีขนมไทยตัวยอันนี้สั่งมาจากเบรกเจียงฮายนะเจ้าโอ้ยปีเปิ้นตั้งใจย่างฮื้อมางามงามเนาะก็มีอันของโปรดไอ้แบรนด์หมดเลยเป็นสาคูเปียกลำไยนะเจ้าแล้วก็วุ้นมะพร้าวแล้วก็มีอาลัวส้มนะเจ้าแล้วก็แหมอย่างหนึ่งเป็นอะหยังก็ตะโก้มันม่วงแล้วก็ประดับด้วยสัมปนีรูปดอกไม้ตั้งบนเจ้าไอ้แบรนด์ติดใจขนาดล้ำกูอย่างเลยแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจนะเจ้าเปิ้นประดับตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้อะนะอ่าเนี่ยเจ้านี่เป็นสัมปนีเนาะเออน้องเคยยะแล้วนะชอบขนาดเลยเจ้าไอ้แบรดบอกว่าขนมไทยมีเอกลักษณ์แล้วก็ล้ำขนาดเลยถ้าสมมติมีการโปรโมทอย่างดีเนี่ยนะจะดังไปทั่วโลกเลยเจ้าเพราะว่าขนมฝรั่งเนี่ยมันมีบ่กี่อย่างนะเจ้าขนมไทยนี่มีหลายอย่างแล้วก็อันสวยงามตัวเจ้า อันนี้เป็นอาลัวส้มเจ้าตั้งในเป็นอ่าถั่วอ่าแล้วเปิ้นก็อบควันเทียนมาตัวเจ้า <laughs> ล้ำขนาดเจ้าหวานน้อยเจ้าระวังนี่ก็มีแขกเอาซองมาให้เรื่อยๆเจ้าคนที่ว่าเปิ้นมามัดแขนบ่ตันเจ้า
ไอติม
ไอติม
สวัสดีครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ อืม อร่อยมาก
โบกทะเลแก้วไปเดียวแก้วไปเดียว
นิดหนึ่ง จน
จน มีแก้วไปเดียว
จน จน
อ่ะโชนโชนแก้ว
<laughs> There it is. จน
เร็ว เอฟซีน้องหลิวอ่ะขายอัน
อ่า
แก้วแดง
อ่าจ้า จิกง
ไหมอร่อยไหม
ค่ะ
จิกกุง
จี้กุงทอดกรอบ
อืม
How you see it?
อร่อยค่ะ
I get
Say it.
จี้กุง
จิกกุง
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 เขาเขานึ่งบอกว่าแมง
จิกกุงเยอะ
โอ้ตัวใหญ่ขนาดเจ้า
ๆยังบ่เอาเจอครับ
อิว ขอบคุณเจ้าแม่
บอมโค
บอมคอ
บ็อกเซเล่ วิสกี้บอมโค เจ้า เหนื่อย John บ็อกซ์เลย
บ่อีแต่บ่สะเลแหละ สเลหน่อยเดียว
ส้มตำ
เยอะไป เฮ้ยบาใจจะนั่นไปเลย
ชิม
ใจจะนะ
เออบาใจจะนั่นอันนี้บาใจเออบาใจจะ อันนี้ fermented fish นะ this one.
It's a it's a
โดน
ชิม
ลุงสองอันเออลุงสองอันน่ะ
อร่อยมากมาก
อืม
ขอบคุณครับ to whoever gave that to me.
<laughs>
ดูฟังจิตฟังใจ จะสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีคอย ชาวนา โอ้ ไม่เป็น ของเนื้อเย็น น้องละอ่อนอยู่บ้านเมืองไหล พอถึงเมืองและเขาและสู่ พากันจะคืน ใจ เมื่อยุคเมื่อจอมกัน ตัว และ ตัวนากันใจ ลำวง กัน ลำวงต่อกัน ลำวงต่อกัน มา มามา
Mm.
You're so cute, honey. Seriously.
Mm.
Super cute. สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ที่รักจ้า